สำหรับนะครับการการประเมินนะครับสภาพดินนะครับที่ใช้ก่อนการ การผลิตสินค้าเกษตรต่างๆนะครับก็ได้ผ่านไปแล้วประมาณ สี่ถึงห้า แอปพลิเคชันนะครับซึ่งเกษตรกรยังสามารถไปเรียนรู้ได้อีกนะฮะในในในระบบของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่ทางทั้งหน่วยงานของรัฐแล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนได้ทำเอาไว้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับสภาพน้ำและภูมิประเทศภูมิอากาศนะครับแอปพลิเคชันแรกนะครับ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ซี Application นะครับหรือว่ารู้ทันสถานการณ์น้ำนะครับพัฒนาโดยกรมชลประทานนะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่นำเสนอแหล่งข้อมูลนะครับในการบริหารจัดการน้ำทั้งหมดนะครับโดยกรมชลประทานทั้งข้อมูลปริมาณน้ำฝนนะครับปริมาณน้ำท่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแล้วก็อัตราการไหลของน้ำนะครับทั้งแม่น้ำแล้วก็ลำคลองต่างๆนะครับซึ่งเกษตรกรเนี่ยสามารถใช้เพื่อวางแผนรับมือป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากปริมาณน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้งนะครับหรือว่าน้ำมากเกินไปได้นะครับโดยที่จะในแอปพลิเคชันนี้จะสามารถ รายงานนะครับเป็นทั้งระบบแบบรายวันรายเดือนแล้วก็รายปีด้วยนะครับสามารถพยากรณ์ล่วงหน้านะครับแล้วก็ดูข้อมูลย้อนหลังได้นะครับซึ่งเกษตรกรเนี่ยสามารถใช้เพื่อการวางแผนการผลิตสินค้าเกษตรได้เป็นอย่างดีนะฮะ ต่อไปนะครับอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรนะครับอันนี้จะเป็นรูปของรูปแบบของเว็บไซต์นะครับเป็นเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับทำการให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสภาพ อากาศนะครับทั้งเป็นแบบรายวันนะครับรายสามเดือนรายฤดูกาลแล้วก็รวมไปถึงแบบรายปีด้วยนะครับเพื่อใช้สำหรับการผลิตพืชหรือว่าสัตว์เศรษฐกิจที่เหมาะสมนะฮะซึ่งเกษตรกรเนี่ยสามารถจะทราบถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับภัยแล้งนะฮะข้อมูลที่กำลังจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับพายุไม่ว่าจะเป็นสภาพ พายุฝนนะครับฝนฟ้าคะนองรวมไปถึงลูกเห็บนะครับซึ่ง สภาพภูมิอากาศทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีผลต่อการผลิตสินค้าเกษตรทั้งหมดนะครับโดยสามารถแบ่งเป็นทั้งระบบรายภาคนะครับรายจังหวัดเลยนะครับโดยที่ลักษณะอากาศ ลักษณะภูมิอากาศที่จะแสดงนะครับก็จะมีในเรื่องของภูมิอากาศทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณลมนะครับปริมาณฝนฟ้าคะนองนะครับที่วัดวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอุณหภูมิต่ำสุดสูงสุดนะครับในแต่ละวันนะครับหรือในแต่ท้องที่หรือว่าจังหวัดที่เกษตรกรอยู่นะครับรวมไปถึง สภาพความแรงของลมนะครับซึ่งความแรงของลมนี่ก็จะมีผลเกี่ยวข้องกับผลิตผลทางการเกษตรของเกษตรกรนะคะและสุดท้ายนะครับจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของความสูงของคลื่นนะครับเนื่องจากการทำประมงนะครับยังมีอิทธิพล เรื่องของลมฝนนะครับสำหรับการทำประมงในน่านน้ำทั้งของไทยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งอ่าวไทยนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากที่เราจะใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับในการวิเคราะห์เรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของสภาพอากาศแล้วนะฮะเกษตรกรนะครับยังสามารถใช้แอปพลิเคชันนะครับซึ่งพัฒนาโดยส่วนงานของรัฐนะครับในการวิเคราะห์นะครับข้อมูลนะครับต้นทุนผลตอบแทนกำไรนะครับแล้วก็การจัดการผลิตนะครับผ่านแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ทั้งในรูปแบบของ iOS และก็ Android นะครับแอปพลิเคชันที่ว่านี้นะครับก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า FarmD นะครับพัฒนาโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับหรือสสกนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เกษตรกรนะครับสามารถใช้นะครับวางแผนแล้วก็ตัดสินใจผลิตสินค้าเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นะครับโดยที่สามารถนะครับแอปพลิเคชันนี้สามารถช่วยวิเคราะห์นะครับว่าพื้นที่เกษตรที่กำลังทำอยู่นะครับมีต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่แล้วก็ในรูปแบบของการบริหารจัดการฟาร์มหรือ Farm Management นะฮะในการที่จะเปรียบเทียบการจัดการผลิตระหว่างพืชกับสัตว์หรือพืชกับพืชหรือพืชแต่ละชนิดที่แตกต่างกันในพื้นที่เดียวกันนะครับโดยเกษตรกรเนี่ยสามารถใช้ข้อมูลนะครับออกแบบฟาร์มนะครับผ่านมือถือด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีการพยากรณ์ล่วงหน้าได้นะครับซึ่งแต่ละครั้งในการวิเคราะห์เนี่ยนะฮะเกษตรกรเนี่ย สามารถทำได้ถึงสามฟาร์มนะครับได้ถึงรูปแบบของสามฟาร์มนะครับ มีทั้งต้นทุนการผลิตในรูปแบบของรายจังหวัดนะครับโดยที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยได้นำข้อมูลหรือว่า Data ทั้งหมดมามาจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับซึ่งเกษตรกรสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ในการวิเคราะห์ได้โดยง่ายนะครับสำหรับแอปพลิเคชันต่อไปนะครับหรือเรียกว่าแอปพลิเคชันกระดานเศรษฐีนะครับหรือว่าเกษตรกรมีโอกาสนะครับพัฒนาโดยนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเช่นเดียวกันนะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ช่วยให้เกษตรกรนะครับสามารถ วิเคราะห์ต้นทุนผลตอบแทนนะครับรายสินค้าเลยนะฮะโดยมีข้อมูล backup หลายจากหลายพื้นที่นะครับซึ่งเกษตรกรเนี่ยสามารถนะครับใช้การวางแผนในการลงทุนได้นะครับว่ามีการประเมินการผลิตก่อนล่วงหน้านะครับรวมไปถึงมีการเปรียบเทียบนะครับว่าการผลิตสินค้าแต่ละชนิดนั้นให้ผลตอบแทนหรือว่าให้กำไรที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับจะเห็นได้ว่านะฮะเทคโนโลยีต่างๆนะครับทางภาครัฐเนี่ยได้สนับสนุนในการ support แล้วก็สร้างขึ้นมาให้เกษตรกรนะครับได้มีโอกาสใช้ตลอดห่วงโซ่อุปทานเลยนะครับทั้งนี้นะครับเกษตรกรเนี่ยหรือว่าผู้สนใจเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าไปเรียนรู้นะครับวิธีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับซึ่งรูปแบบนะครับหรือว่าคุณลักษณะคุณสมบัตินะครับของแอปพลิเคชันแต่ละแต่ละแอปพลิเคชันนะครับก็มีความแตกต่างกันไปตามงบประมาณนะครับแล้วก็รูปแบบของแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับซึ่งสำหรับอุตสาหกรรมการเกษตรในเรื่องของการรูปแบบการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับเกษตรกรนะครับจำเป็นจะต้องในการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับก่อนที่จะมีการผลิตนะครับเพื่อให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่านะฮะการผลิตสินค้าเกษตรนั้นๆนะครับสามารถสร้างรายได้นะครับทำกำไรให้กับเกษตรกรไม่ใช่ทำไปแล้วเกิดการขาดทุนนะครับ